บริษัทอมิโกสตูดิโอจำกัดภูมิใจเสนอ Hunter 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 ให้เสียงภาษาไทย แล้วค่อยเจอกันใหม่นะเออจริงสิ
อืม
เอาไว้คราวหน้า วันที่1 เดือน 9ที่ยอร์กชินซิตี้
อืม
เอาไว้เจอกันวันนั้นนะ
อืม
อืม <laughs>
ตอน ลานประลองกลางหาว ฝึกฝีมือ เพิ่มประสบการณ์ เผลอแป๊บเดียวก็เหลือกันอยู่แค่สองคนซะแล้วอะนี่ เอาไงต่อดี
เอาไงต่อเหรอ ก็ต้องไปฝึกวิชาสิ
เอ๊ะ อะไรเหรอ ไม่ไปเที่ยวหรอกเหรอ
นายนี่นะ คิดว่าตอนนี้นายมีปัญญาชกหน้าฮิโซกะมันได้แล้วหรือไงเล่าโธ่เอ้ย
เออ
แค่ครึ่งปีเหรอ ต่อให้อีก10 ปี นายก็ไม่มีปัญญาหรอก ฟังนะ ฉันอธิบายให้ฟังง่ายๆนี่คือฮิโซกะ นี่คือฮันโซนะ
อืมอืม
ฮิโซกะกับฮันโซมีฝีมือต่างกันประมาณเท่านี้นะ และส่วนฝีมือของนาย
ฮะ
นี่ไง อยู่ประมาณนี้ไงล่ะ
มันไกลเกินไปหน่อยเหรอ แล้วของคิรัวอยู่ตรงไหนล่ะ
ของฉันน่ะเหรอ นั่นสินะ ก็คงจะประมาณนี้อะมั้ง ถ้าเอาแบบธรรมดานะ เราก็ถ่อมตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ฮ่านายเก่งกว่าฮันโซอีกนะเนี่ย
อะไรเล่า
ฮิรัวนี่เก่งจริงๆเลยนะ
อย่ามาจ้องหน้าได้มาฉันก็เขินเป็นนะ
ฉันน่ะวัดระดับฝีมือของฉันกับคู่ต่อสู้ไม่เป็นหรอก
จะบ้าเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้เรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเองอะ
งั้นเหรอ เดี๋ยวก็เป็นเองเหรอ
แต่ว่านายเองก็พอจะมองออกไม่ใช่เหรอ พอมีประสบการณ์มากขึ้นไอ้เซนส์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็มีมาเองอะแหละนะอีกอย่างหนึ่งไอ้คนที่มันเก่งจริงๆปกติจะชอบอมภูมิเอาไว้ เรามองไม่ค่อยออกแล้วนะ
อืมอ๋ออ๋อ
อ๋อยังไงฮิโซกะก็เก่งกาจเอาเรื่องอยู่แล้ว
อืม
ถ้าฝึกแบบธรรมดาไม่มีทางแก้แค้นได้ภายในครึ่งปีหรอกนะ
อืม
ก่อน
อืม
นายมีเงินหรือเปล่า
โอ้ย เกือบจะโบเบ๋แล้วเหมือนกันน่ะ
ฉันเองก็แทบไม่เหลือแล้วถ้างั้นมีอยู่ที่นึงยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว ดูนั่นสินั่นไง ที่ที่เราจะสามารถฝึกฝนให้เอาชนะฮิโซกะได้และเผลอๆอาจจะยังได้ตังค์ใช้ด้วย เรารีบไปที่นั่นกันเลยไป
ไม่รู้ว่าพวกที่สอบผ่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่าน
นั่นนะสิ มีทั้งพวกที่อยากจะหาเงินพวกที่อยากจะสร้างชื่อไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ แล้วก็พวกหัวรันทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
เฮ้ย
ทุกๆปีก็มีแต่ละประเภทแตกต่างกันไปแต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุด ทุกคนนะ ต่างก็จะต้องเจอกับการทดสอบเหมือนกันไม่ว่าจะ อีกครึ่งปีหรือว่าปีหลายปีในภายภาคหน้าก็ตามแต่ไม่ว่าใครก็ต้องได้เจอกับวันทดสอบที่จะมาถึง
ทุกๆคนคงจะตกใจกันน่าดูนะครับ ที่สำคัญคนที่จะผ่านการทดสอบในปีนี้ได้จะมีสักกี่คนกันนะเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากจะเดาเหมือนกัน ถึงตอนนั้นจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฮันเตอร์ตัวจริงคนนั้นจะกำหนดเอาไว้ยังไงนะสิ
ทุกปีก็เป็นแบบนี้ท่านประธานก็ใจร้ายเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่า ขืนฉันบอกคำเฉลยมีหวังสภากรรมการเอาฉันตายพอดี
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
โอ้โหโหโหยังไงก็เถอะมันน่าตื่นเต้นจริงๆ เอาละนะ
ท่านจะไปแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนไปขอช่วย
ไปลื่นทุกทีเลย
ถึงแล้วล่ะก่อนนั่นไงล่ะลานประลองกลางหาว
ว้าว
สูงจากพื้นดิน251ชั้นความสูง991เมตรถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงเป็นอันดับ4ของโลกอ่ะ ยิ่งชนะมากเท่าไหร่เงินรางวัลก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เลื่อนไปชั้นสูงๆเรื่อยๆและยิ่งไปที่ชั้นสูงขึ้นระดับฝีมือของคู่ต่อสู้ก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วย
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองอะได้ทั้งเงินและยังได้ฝึกฝนอีกด้วยอะ งั้นก็เยี่ยมไปเลย
ถึงไม่ต้องดันทุรังไปให้ถึงชั้นสูงสุดยังไงก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว ฉันใช้เงินที่มีอยู่ทั้งหมดจ่ายค่าตั๋วเรือเหาะไปแล้วทีเนี้ยเราต้องเริ่มต่อสู้จากศูนย์แล้วนะ
อืม <laughs>
ไปกันเถอะ
อืม โอ้โห ท่าทางเก่งๆกันทั้งนั้นเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
เหรอ
ใช่
ยินดีต้อนรับสู่ลานประลองกลางหาวนะคะเชิญลงชื่อสมัครทางด้านนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ฮะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนหรอกนะคะแค่เอาชนะคู่ต่อสู้ก็สามารถผ่านขึ้นไปชั้นบนได้แล้วล่ะค่ะ
เรื่องกติกาผมทราบดีอยู่แล้วครับไปกันเถอะซูชิ
ครับอาจารย์ครับ
หมอนั่นใครกันนะ
ท่านต่อไปเชิญเลยนะคะ
ต้องเขียนว่าประสบการณ์ต่อสู้10 ปีจะได้ขึ้นไปประลองชั้นบนๆเร็วๆหน่อยไง
ไม่มีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนหรอกค่ะ แค่เอาชนะคู่ต่อสู้ก็สามารถผ่านขึ้นไปชั้นบนได้แล้วล่ะค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยฆ่ามันเลย
เอา
หนักไป
ตายไปเลย
เอ้ย
ยับยับ
เชื่อโอ้ล่วงลงไปแล้ว
เปลอยู่ไหนเปลเปล
ไม่ได้
โอ้ โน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 
มาแล้วมาแล้วหามไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้มาซะนานทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยฮะ
เอ๊ะคิดว่าเคยมาที่นี่แล้วเหรอ
ตั้งแต่6 ขวบอะ พ่อฉันพามาทิ้งไว้ที่นี่ไม่ให้เงินสักแดงพ่อบอกให้ขึ้นไปถึงชั้นที่200ให้ได้ก่อนแล้วก็กลับบ้านตอนนั้นใช้เวลาตั้ง2 ปีเนี่ย
2 ปีเลยเหรอ
ตกใจอะไรกันเล่าถ้าคิดจะสู้กับคนระดับฮิโซกะถ้าไม่ขึ้นไปชั้นสูงๆก็ไม่มีทางสำเร็จหรอกน่า
เออใช่
หมายเลข1973และหมายเลข2055เชิญไปที่เวที E ได้เลยค่ะ
อ๋อฉันนี่นะ เฮ้ยฉันจะประหม่าซะแล้วสิ
ก่อน นายน่ะเปิดประตูทดสอบได้แล้วใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นก็สบายมากแค่ออกแรงให้เต็มที่นะ
อ๋อจริงเหรอ
ทั้งคู่มายืนกลางเวที
โอ้โห
รูปร่างสูสีกันมาก
ต่อให้เหลือเกิน
โอ้โห
ไว้ดูสิเด็กตัวกระเปียกเดียว
นี่หนูแต่นี้ตอนนี้ยังทันนะ
ไม่ใช่ที่วิ่งเล่นได้หนู
<laughs>
แกเอาจริงเหรอ
ผมก็เอาจริงนะสิครับ
เดี๋ยวก็ตายฟรีไม่รู้ด้วยนะ
<laughs>
นี่พี่ยักษ์โชคดีชะมัดเลยฮะ
แบบเนี้ยทีเดียวกระเด็นออกไปนอกเวทีแล้วล่ะ
ที่นี่คือสังเวียนของชั้นที่หนึ่งจะตัดสินระดับฝีมือของแต่ละคน ภายในเวลา3 นาทีให้แสดงฝีมือใส่คู่ต่อสู้ให้เต็มที่
3 นาทีงั้นล่ะแค่3 วินาทีก็พอแล้ว
จากนั้นพร้อมแล้วนะ เริ่มได้
1 วิ 2 วิ
แค่ออกแรงผลักให้เต็มแรง
3 วิ
เฮ้ย
โอ้โหอะไรนั่นน่ะ
เหลือเชื่อ
พูดเรียนนี่
ยอดเลย
อ๋อ เราแรงเยอะขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
โอ้โห เด็กรังแกผู้ใหญ่ไอเด็กนั่นน่ะลูกใครหว่า
เป็นไปได้ยังไง
ต้องไม่ใช่คนแน่ๆเลยล่ะ
หมายเลข2055
ครับ
เธอขึ้นไปที่ชั้น50พยายามให้เต็มที่เลยนะ
ครับ เขาให้ไปชั้น50อ่ะ
ยอดไปเลย
หมายเลข2054และ2039เชิญที่เวที A ค่ะ
เอาละ
พยายามเขานะ
สบายมาก
เดี๋ยวพวกคุณลุงช่วยเชียร์คิรัวเพื่อนผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
โอ้เรียกลุงเลยนะไม่เป็นไรจะเชียร์ให้สุดใจขาดดิ้นเลยเอา
อืม
ยอดมาก
ยอดมากยอดมาก
อ่าเย่
แจ๋วคีรัว
เห็นมา
เอา เธอเคยขึ้นไปถึงชั้นที่200มาแล้วครั้งหนึ่งนี่นะเมื่อกี้ก็โชว์ลีลาได้ดีมาก ขึ้นไปชั้นที่180ได้เลยนะ
โอ้มาถึงก็ได้ขึ้นชั้น180เลยเหรอเนี่ย
ผมขอแค่ชั้นที่50ก็พอครับอยากค่อยๆไต่ขึ้นไปหน่อย
โอ้โหโอ้โห ทำนองก็ไม่เบานะ
อ๋อ
เฮ้ยเจ้าคนเมื่อกี้นี่นะ
เอาละเธอผ่านไปที่ชั้น50ได้เลย
เฮ้ย
มันจริงๆ
ที่ตึกนี้นะคะจะมีไปจนถึงชั้นที่200เราจะแบ่งระดับทีละ10ชั้นด้วยกันนะคะสรุปว่าผู้เข้าแข่งขันจะอยู่ชั้นที่
ผมชื่อซูชิฮะ และพวกคุณล่ะครับชื่ออะไรกัน
50 ถ้าหากว่าชนะ ฉันชื่อกรณ์ยินดีที่รู้จักนะถ้าหากว่าชนะก็จะได้ขึ้นไปชั้นที่
ฉันคีรัวนะ ยินดีที่รู้จักฮะเป็นยังไงบ้างครับ
60 แต่ถ้าแพ้ก็ต้องตกลงมาชั้นที่40นะคะและผู้ที่ผ่านขึ้นไปถึงชั้นที่100ก็จะได้ห้องพักส่วนตัวด้วยค่ะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับเฮ้ย
ครับ เฮ้ยฟังเราตลอดหรือเปล่านะเด็กพวกนี้นี่ ถึงชั้นที่50แล้วค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
การแข่งขันแมตช์เมื่อกี้ผมได้ดูด้วยนะครับแหมพวกคุณเก่งจังเลย
พูดอะไรอย่างนั้นเล่านายเองก็เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยไม่แล้วครับผมน่ะยังไม่ถึงขั้นแล้วครับว่าแต่ว่าพวกคุณมาจากสำนักไหนกันนะฮะ
หืม
เฮ้ยจ้ะ ผมมาจากสำนักเคมโปชินเงินเรียวครับ
ฉันเปล่าอ่ะ
ไม่มีสำนักหรอก
ฮะไม่มีใครสอนให้เก่งขนาดนี้เชียวเหรอฮะเนี่ย นี่แบบนี้ผมก็ยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เลยผมนี่ยังฝีมือไม่เข้าขั้นจริงๆเลย
อะไรกันเล่า
ซูชิทำได้ดีมาก
อาจารย์ผู้ช่วย
นายรักษากฎตามที่สอนเอาไว้ได้ดีมากเลย
เฮ้ย ขอบคุณครับ อาจารย์ผู้ช่วยชายเสื้อหลุดอีกแล้วครับ
อ๋อโทษทีโทษทีแล้วสองคนได้เป็นใครอ่ะ
อ๋อคุณคีรัวกับคุณกรณ์ฮะ
ยินดีที่รู้จักนะฉันชื่อวิง
เฮ้ย
งั้นเหรอไม่นึกว่าจะมีเด็กคนอื่นนอกจากซูชิซะอีกนะเนี่ย ถ้าพวกเธอมาถึงขั้นนี้ได้แสดงว่าฝีมือต้องไม่ใช่เล่นแน่ๆเลยนะก็ขอให้ระวังตัวล่ะอย่าเพิ่งหักโหมออกแรงสู้กับคู่ต่อสู้ที่เกินกำลังตัวเอง
เฮ้ย
ซูชิก็ระวังคุ้มแบตเมื่อกี้
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
พวกเธอสองคนก็รีบๆเอาตั๋วไปแลกที่ช่องแลกตั๋วซะสิแล้วเข้า
ฮส
ไปกันเถอะคิรัว
เออ รอด้วยสิก่อน
ซูชิ นายก็รีบไปซะสิ ฉันจะไปนั่งเชียร์นายอยู่บนอัฒจันทร์นะ
เอส คุณกรณ์คุณคิรัวรอผมด้วยสิครับ รอด้วยฮะ
โอ้ฟิตจัง
ได้มา152 เยนน่ะ
ซื้อน้ำส้มได้กระป๋องหนึ่งอะ
โถ่เอ้ยรางวัลก็ยังเหมือนเดิมเลยฮะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ชั้นแรกอะนะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ได้น้ำส้มหนึ่งกระป๋องแล้วชั้นต่อไปถ้าแพ้จะได้ศูนย์ถ้าชนะตั้งแต่ชั้น5ขึ้นไปจะได้ประมาณ50,000นะ
50,000เหรอ
เยอะไม่เบาเลยฮะ
ถ้าชั้นที่100ก็ได้ล้านเยนถ้าชั้นที่150ขึ้นไปจะได้10 ล้านเลย
ฮะ
ฮะ คิดว่าคราวก่อนนายขึ้นมาถึงชั้น200ไม่ใช่เหรอ
ชั้นที่200เลย
ว่ากันตามจริงอ่ะฉันถอนตัวตั้งแต่ชั้นที่190แต่ตอนนั้นก็ได้ประมาณ2,000 ล้านอ่ะ
2,000 ล้าน
คิดว่าแล้วเงินพวกนั้นไปไหนหมดนะ
นั่นมันตั้ง4 ปีก่อนอ่ะจะมีเหลือได้ยังไงกันเล่า หายกลายเป็นค่าขนมไปหมดแล้วล่ะ
โอ้ยเงิน2,000 ล้านฉันซื้อขนมกินหมดภายใน4 ปีเนี่ยนะ
มันขนมอะไรกันนะเนี่ย
นี่ไอ้หนูแกมันจะไม่ขี้คุยไปหน่อยเหรอ
จ่อยได้2,000 ล้านเหรอจะโม้มากไปละมั้ง
ฮะ
ฮะ
สามพี่น้องยาโมริ
ไม่ใช่ยาโมริอาโมริต่างหากแล้ว
ไม่ได้เจอกันสักนานนะบังเอิญจังเลยนะครับ
พี่ครับเอาไงดีครับ
แกไม่ใช่เหรอที่ไปว่าเขาว่าไอเด็กขี้โม้น่ะทีหลังพูดอะไรหัดระวังปากเอาไว้ซะบ้างนะรู้มา
อะไรกันล่ะพี่
ไอเด็กขี้โม้เนี่ย หมายถึงฉันเหรอ เดี๋ยวจะช่วยสาธิตให้ดูเอามาน่าสนุกออกอะ
นี่อิบริเป็นหน้าที่แกก็แล้วกันนะให้เขาสาธิตให้พอใจเถอะนะ
เยอะ พี่ครับอะไรกันเนี่ยรอด้วยสิครับพี่
ไม่ไหวไม่ไหวงั้นฉันนี่ก็ฝีมือระดับพื้นๆขนาดไอ้พวกนี้ยังขึ้นมาถึงนี่ได้ ถ้าแบบนี้นะฉันคงจะชนะแบบหมูหมูอยู่แล้วแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
คุณคิรัวอย่าพูดดังไปสิครับ
และเราจะเริ่มการแข่งขันในรอบต่อไปแล้วนะคะ คุณไมต้าและคุณจีบาบ้าไปที่ลานประลอง B ที่ชั้น 55 คุณคิรัวและคุณซูชิที่ลานประลอง A ที่ชั้น 57 ค่ะ
ผมจะพยายามเต็มที่เลยครับ
แหมโชคไม่ดีโชคไม่ดีรอบหน้าพยายามใหม่แล้วกันนะ ฉันไปก่อนละ
ทั้งสองคนพยายามเต็มที่นะ
ฉันจะไปรอที่ล็อบบี้ชั้น60นะ
ไม่ต้องตอกย้ำให้มากนักหรอกนะ
คุณอาโมริและคุณกรณ์เชิญไปที่ลานประลองซีชั้น 58ค่ะ
ฮะ ฝากตัวด้วยนะครับ
คุณคิรัวไม่เห็นเราอยู่ในสายตาเลยเหรอเนี่ย เอาละค่ะทุกท่านคะเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะเป็นการจับคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยค่ะ นักสู้รุ่นเยาว์ทั้งสองคนเลยนะคะแต่ดูภาพบนจอสิคะแล้วทุกท่านจะรู้ว่าไม่ธรรมดาเลย ในการแข่งขันที่ชั้นหนึ่งทั้งคู่ก็โชว์ลีลาได้เฉียบขาดมากเลยค่ะทำให้สามารถผ่านมาถึงรอบที่50ได้รวดเร็วเลยนะคะทางด้านคีรัวค่ะใช้ท่าฟันดาบฟันทีเดียวคู่ต่อสู้ลงไปนอนหมอบกับพื้นเลยนะคะเนี่ยส่วนซูชินะคะก็ใช้วิชาเคมโปหรือวิชาเพลงมวยรัวหมัดใส่คู่ต่อสู้อย่างไม่ยั้งเลยค่ะสามารถน็อกเอาคู่ต่อสู้ร่างยักษ์น้ำหนักถึง200กิโลลงได้อย่างง่ายดายงานนี้ถือว่าฝีมือไม่แพ้กันเลยนะคะ เอาละค่ะทุกท่านคะพร้อมที่จะกดสวิตช์พนันหรือยังคะ เอาเลยค่ะ มีคนแทงฝ่ายซูชิมากกว่านะคะเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะ สวยเลยสิคุณคิรัวต้องโมโหแน่ๆเลย เราจะสู้กันยกละ3 นาทีนะคะตัดสินแบบให้คะแนนแล้วก็น็อกเอาท์ค่ะ
เริ่มได้
อย่างนี้นี่เองตั้งท่าดีมีช่องโหว่น้อยมาก ท่านี้ไม่ได้ฝึกได้ภายในคืนเดียวแน่ แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉันแล้วนะ
คีรัวเดินย่างสามขุมเข้าไปดื้อๆเลยค่ะ เอ้ย
โทษทีนะ จนกว่าจะถึงชั้น150ฉันตั้งใจจะใช้ท่านี้ตลอดเลยล่ะ
ฮิต
เริ่มแล้วนะคะกระบวนท่าของคีรัวเขาละค่ะได้ทั้งฮิตและดาวรวมกันเป็น2คะแนนแล้วนะคะทุกท่านคงจะทราบกันดีแล้วนะคะการนับคะแนนแบบ Point and Knockout เราจะมี hit Critical Hit และก็ down โดยที่ผู้เป็นฝ่ายโจมตีจะเป็นฝ่ายได้คะแนนค่ะ ถ้าฮิตก็ได้1คะแนนนะคะส่วน Critical Hit ก็ได้ไป2คะแนนและถ้า down ได้ก็จะเพิ่มเป็นอีก1คะแนนค่ะ หากรวมกันแล้วได้10คะแนนก็จะเป็น TKO ชนะไปเลย
แค่โดนทีเดียวก็น็อกเอาท์แล้วยายบ้าเอ้ย
ไหวหรือเปล่า
ครับ ยังไหวครับ ตอนนี้ซูชิลุกขึ้นมาแล้วนะคะคิดว่ายังต่อสู้ไหวนะ
สงสัยเราจะออมแรงมากไป
ไฟ
ซูชิดาวค่ะ
ไม่เลวนี่ไม่ยอมโดนโจมตีด้วยท่าเดิมซ้ำสองครั้งงั้นเหรอ
ลุกขึ้นมาได้ก่อนกรรมการจะเช็คล้มนะคะจะไม่ถือว่าเป็นคะแนนเด็ดขาดเลยค่ะ
แต่ว่าไปแล้วไอ้หมอนี่มันคนเหล็กหรือไงปกติเจอแค่เฉียดๆถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องนอนสลบไปแล้วเลย
ยอดมากเลยทั้งความไวและพละกำลังเหนือกว่าเรามากงั้นแบบนี้ยังไงแล้วก็เทียบเขาไม่ได้หรอกนะ
ไฟ
งั้นก็มีทางเดียวเท่านั้นเอง นี่นั่นยังไงล่ะ เฮ้ยจ้ะ
โอ้โห
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคะคีรัวถอยห่างออกมาแล้วล่ะค่ะ
ซูชิ
ฮะ
อ๋อ อุ๊ยโอ้ เพราะเสียงตะโกนจากอัฒจันทร์คนดูทำให้การแข่งขันหยุดชะงักไปชั่วขณะเอาละค่ะ เราจะกลับมาสู่การแข่งขันนะคะ เริ่มเลยค่ะ
เย้
ดูสิ ได้มาตั้ง60,000นะ ทำไมใช้เวลานานจังอะ
เฮ้อเปลืองเรี่ยวแรงน่าดูเลย
ซูชิเขาเก่งมากเลยเหรอ
เปล่าแล้ว แต่ก็พอมีแวว ต่อไปต้องเก่งแน่ๆแต่เมื่อกี้เนี่ยยังมีช่องโหว่ให้โจมตีเพียบเลย ฉันก็เลยต่อยตามใจชอบแต่ที่ไหนได้ก็ยังล้มหมอนั่นไม่ได้สักที อีกอย่างนะตอนที่หมอนั่นเปลี่ยนการตั้งท่า ฉันรู้สึกสยองเหมือนตอนที่ดวลกับพี่ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเสียวสันหลัง สงสัยมันต้องเป็นท่าอะไรสักอย่าง อาจารย์หมอนั่นเรียกมันว่าเรน
เรนเหรอ
ขอประทานโทษจริงๆครับอาจารย์ครับ
ฉันบอกนายแล้วไงซูชิ ว่านายยังใช้เรนไม่ได้
ก็คู่ต่อสู้ก็ฝีมือร้ายกาจผมก็เลย
ที่นายอยากชนะมันก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่ว่าเป้าหมายของนายยังอยู่ยาวไกลไม่ใช่เหรอ อยู่บนชั้นสูงสุดของหอนี้ คนที่เห็นแก่ชัยชนะที่เห็นแค่เบื้องหน้า ก็คือคนที่บั่นทอนความสามารถของตัวเอง ระหว่างที่อยู่ที่นี่ก็เตรียมใจว่าต้องแพ้เป็นพันๆครั้งนะ
เรนกับ ชั้นบนสุดงั้นเหรอ
อ๋อ
ก่อนฉันเปลี่ยนแผนแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ
ฉันจะไปให้ถึงชั้นบนสุดให้ได้เลย
อืม ชั้นที่150เหรอ ต้องมีแต่สุดยอดฝีมือทั้งนั้นแน่ๆเลยอะ ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้านะครับ รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอน
間違い探し夢中になってチワワ行くとこまで行って背中向け合ってるのに本当はギュッてしたい。短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かりあっという間に。